คลิปนี้ผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องปัญหาความร้อนกับ Poco x3 pro นะครับผม ตลอดระยะเวลาที่ใช้มา ห้า เดือนนะครับตั้งแต่ที่ได้เครื่องมาเนี่ยเครื่องค่อนข้างที่จะแบบรักษาความร้อนได้ดีมากนะครับได้ดีมากนะครับใช้งานปกติเนี่ย มากสุดก็แค่อุ่นนะครับยกเว้นเราจะไปเล่นเกมที่มันกินสเปคที่มันกราฟิกเยอะๆนะครับผมอันนั้นถึงจะร้อนนะ แต่ถ้าเป็นเกมปกติเกม PES เกมอะไรเงี้ยก็ เกม PES เกม Free Fire อะไรเงี้ยก็ประมาณแค่อุ่นๆนะครับผมเปิดเพลงไปด้วยเล่นไปด้วยก็อุ่นๆปกตินะครับผมเราใช้แบบนั้นมาประมาณ หนึ่งเดือนสองเดือนนะครับผมสองเดือนก็ เริ่มจะอุ่นมากขึ้นนะครับผมเริ่มจะแบบอุ่นง่ายขึ้นเออเล่นไปเล่นไปแล้วมันก็ บางครั้งมันก็อุ่นเลยนะแบบที่เรายังไม่ได้ทำอะไรหนักเลยนะ มันอาจจะเป็นเพราะว่ามันแบบอาจจะไปเรามีข้อมูลอะไรในเครื่องเยอะแล้วไงแล้วมันแบบ ไม่รู้นะผมว่าผมสำหรับผมนะผมคิดว่าแบบมันอาจจะไปทำงานแอปอื่นแอปอื่นแบบอัตโนมัติอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบ ทำให้เครื่องอุ่นนะครับผมทำให้อุณหภูมิเครื่องมันเพิ่มขึ้นอันนี้เป็นความรู้สึกของผมนะที่ผมได้เล่นนะผมไม่ได้แบบ จับอุณหภูมิไม่ได้แบบตรวจอุณหภูมิทุกครั้งที่มันร้อนนะว่ามันอุณหภูมิเท่าไหร่อะไรเงี้ยคือผมไม่ได้ตรวจอย่างนั้นนะคือผมแค่ เออมือมือผมล้วนๆที่จับโทรศัพท์เนี่ยว่ามันอุ่นหรือร้อนนะครับผม ก็เริ่มเห็นอาการอุ่นๆอุ่นง่ายขึ้นแล้วนะครับผม ก็เป็นประมาณนั้นนะเวลาเล่น Free Fire ถ้าเปิดกราฟิกสุดเนี่ยเครื่องจะ อุ่นไปทางร้อนเลยแต่ถ้าปรับปานกลางมันจะแค่อุ่นนะ อืมนะครับผมอันนี้สำหรับ Free Fire นะ PES ก็เหมือนกันนะครับผมถ้า PES ก็ปรับกราฟิกสุดก็เครื่องร้อนนะครับผมถ้าปรับปานกลางก็แค่อุ่นนะครับผมอุ่นไม่อุ่นมากนะ PES ค่อนข้างที่จะแบบ เย็นๆอุ่นๆนะครับผมไม่ไม่ถึงกับร้อนมากนะครับผมแต่ถ้าไป พับ จี อะไรเงี้ยก็ ปรับภาพสุดก็ร้อนแน่นอนครับผมพอมาประมาณเดือนที่สี่นะครับผมนี่ค่อนข้างไวหน่อยนะคือคลิปนี้ผมจะมาสั้นๆนะครับผมผมพอมาเดือนที่สี่เนี่ย อาการร้อนเนี่ยก็เริ่มแบบ มันจะเห็นง่ายขึ้นนะ อาจจะเป็นทั้งปัจจัยภายในและปัจจัยภายนอกนะครับผมปัจจัยภายในก็อาจจะแบบเครื่องไปทำงานแอปอื่นอัตโนมัติอะไรอย่างเงี้ยแบบเราทำอะไรไว้เครื่องมันก็ร้อนนะครับผม กับปัจจัยภายนอกก็คืออาจจะแบบ อากาศบ้านผมที่มันร้อนขึ้นนะครับผมช่วงนี้ก็ร้อนขึ้นจริงนะ แล้วผมก็อยู่บ้านผมได้เปิดพัดลมไม่ได้เปิดแอร์นะครับผมอากาศสดๆร้อนๆอบอ้าวเลยนะครับมันก็อาจจะเป็นทำให้แบบเครื่องมันร้อนขึ้นง่ายนะครับตอนชาร์จแบตไปเครื่องร้อนไหมอุ่นๆนะครับผม แล้วแต่ว่าเครื่องมันทำงานอันอื่นอยู่ไหมนะครับ ต่อมาเดือนที่ห้าเนี่ยเดือนที่ห้าคือเดือนนี้นะ อันนี้ผมจะพูดถึงปัจจุบันตอนนี้เลยนะครับผม ก็ คล้ายๆกับเดือนที่สี่นะครับเครื่องค่อนข้างที่จะร้อนเร็วนะครับ อุ่นเร็วร้อนเร็วนะครับผมแต่ เวลาร้อนแล้วเครื่องมันไม่แหลกนะครับผมเรียนออนไลน์ปกติที่เครื่องมันไม่ร้อนเลยเนี่ย อาจจะแค่อุ่นๆมากสุดอะเรียนออนไลน์นะอาจจะแค่อุ่นๆแต่ทีนี้พอ ใช้มาจนถึงตอนเนี้ยเออมันเริ่มมีอาการร้อนนะครับผมร้อนมากขึ้นนะคือปกติอุ่นๆแต่ตอนนี้มาอุ่นๆไป เบนไปทางร้อนแล้วนะครับผมเปิดเพลงไปด้วยเรียนไปด้วยอะไรเงี้ยปกติแบบ มันแค่อุ่นๆนะมันไม่ได้อะไรมากนะครับผมแต่พอมาถึงตอนเนี้ยมันก็เริ่มแบบเออมีอาการร้อนมากขึ้นนะครับผม เปิดเพลงไปด้วยเล่นไปด้วยหรือเข้าดิสไปด้วยแล้วก็เรียนไปด้วยอะไรเงี้ยอันนี้ก็ อุ่นๆร้อนๆนะครับผม อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะ เครื่องมันร้อนขึ้นหรือว่าอากาศบ้านผมมันร้อนขึ้นนะครับก็เท่าที่เจอมาก็ประมาณนี้ครับผมห้าเดือนเนี่ยเดือนที่ห้าเนี่ย ก็โทรศัพท์ร้อนง่ายขึ้นนะครับผม ก็ต้องคอยเคลียร์ แคชเคลียร์อะไรเงี้ยถ้าไม่อยากให้เครื่องร้อนนะ อืมถ้าเครื่องร้อนมากๆผมก็จะเคลียร์ เคลียร์ล้างแคช ให้ล้างไฟล์ขยะให้หมดนะครับผมแล้วก็ ทิ้งโทรศัพท์ไว้สักนาทีสองนาทีนะแล้วก็ค่อยมาจับใหม่นะครับก็จะได้ประหยัดแบตนะ นะครับผมก็ประมาณนี้นะเครื่องร้อนถ้าแบบ ให้คะแนนเรื่องการจัดการความร้อนดีอะไรเงี้ยผมให้สัก หกสักเจ็ดนะประมาณประมาณหกเจ็ดนี่แหละครับผมมันไม่ได้ดีมากนะ ช่วงแรกดีๆนะแต่ช่วงหลังก็แบบ เหมือนจะร้อนง่ายขึ้นหน่อยนะครับผม ผมให้ประมาณสัก เจ็ดแล้วกันเออหก หกจุดห้าไปนะครับผม หกจุดห้านะก็คือ ไม่ได้ดีแล้วก็ไม่ได้แย่นะครับผมก็แบบ เออแบบพื้นฐานเลยแบบพื้นฐานเลยมันก็ร้อนได้มีคูลิคงลิควิดอันนี้ มันก็ร้อนอยู่ดีเหมือนกับร้อนโทรศัพท์อื่นนั่นแหละนะครับผม ก็ประมาณนี้แหละครับผมสำหรับเรื่องความร้อน ถ้าเกิดใครอยากรู้เรื่องความร้อนอะไรอีกหรือว่ารู้เรื่องอะไรอีกก็คอมเมนต์ได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับใครที่ชอบคลิปนี้หรือคลิปนี้มีประโยชน์อะไรยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ